ชาวบ้านบ้านโนนสูงใหม่ตำบลโนนสูงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหมู่บ้านผลิตเห็ดสดส่งขายรายใหญ่ของประเทศนะครับเขาก็มีการรวมตัวรวมกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ดที่หาได้ในท้องถิ่นนะครับแล้วก็มีมากนะครับจนล้นตลาดมาคิดค้นเมนูเด็ดให้เกิดมูลค่าสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กลุ่มสมาชิกกลุ่มแปรรูปเป็นอย่างดีติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้เลยครับ
สมาชิกกลุ่มเพาะเห็ดและแปรรูปเห็ดบ้านโนนสูงใหม่ตำบลโนนสูงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ กำลังนำเห็ดที่ได้จากการเพาะเห็ดในหมู่บ้านมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากเห็ด ซึ่งมีทั้งเห็ดแดดเดียวทอดกรอบสมุนไพร ยำเห็ดทอดกรอบและแหนมเห็ดเพื่อเตรียมออกจำหน่ายตามรายการที่ลูกค้าสั่งซื้อ ขณะนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บ้านโนนสูงใหม่หมู่ที่ 9 อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งหมู่บ้านนี้มีกลุ่มเพาะเห็ดและแปรรูปเห็ดซึ่งนำผลิตภัณฑ์จากการเพาะเห็ดและแปรรูปเห็ดมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่สามารถสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชุมชนนี้ได้ครับ กลุ่มเพาะเห็ดและแปรรูปเห็ดบ้านโนนสูงจัดตั้งมานานกว่า 10 ปีมีสมาชิกมากกว่า 60 ครัวเรือน เดิมผลิตเห็ดสดจัดส่งจำหน่ายทั่วประเทศเพียงอย่างเดียว จนเกิดภาวะเห็ดล้นตลาด ต่อมาสมาชิกในกลุ่มจึงได้รวมตัวกันคิดค้นหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาเห็ดล้นตลาด ซึ่งนำเห็ดที่เหลือจากการจำหน่ายเห็ดสดมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่ารับประทาน และสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับเห็ดได้ด้วย ปัจจุบันยังทำรายได้ให้กับกลุ่มสมาชิกมากกว่า 15,000 บาทต่อเดือน
เนาะมีผู้มาสั่งเราก็จั่งเฮ็ดเพราะว่าแม่นเพราะว่าเฉพาะดอกสดเราที่เรากลุ่มเราเฮ็ดอยู่นี่มันก็ได้ขายอยู่แต่ว่าช่วงแปรรูปนี่ก็คือช่วงเห็ดราคาต่ำก็คือช่วงเห็ดป่าออก เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะก็คือในส่วนเห็ดนี่ก็คือ มันก็สิมีส้มเห็ด เห็ดทอดเอาไปนึ่งเอาไปแกงว่าเถาะแม่นแล้วก็ช่วงสำหรับผู้ใดบ่กินเนื้อสัตว์นี่เราใช้แทนเนื้อสัตว์ได้เลยเฮ็ดเป็นยำก็ได้เป็นลาบเห็ดนี่ก็ได้เป็นซุปหยังจั่งซี้
ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเพาะเห็ดและแปรรูปเห็ด ได้รับความนิยมในขณะนี้คือ เห็ดแดดเดียวทอดกรอบสมุนไพร ซึ่งมีรสชาติที่ถูกปากของผู้บริโภคและมีการสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การนำผลผลิตที่ได้จากชุมชนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนมั่นคงในอาชีพปัจจุบันนี้กลุ่มเพาะเห็ดและแปรรูปเห็ดมีสมาชิกที่เพิ่มขึ้นจากเดิม และสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับสมาชิกได้เป็นอย่างดี
แซ่บอีหลี มาเด้อมาซื้อ มาซิมเบิง ของ